สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันในคาบนี้ก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรคะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเล่นเกมหรือจะเล่นกิจกรรมกลางแจ้งเด็กๆจะต้องได้ออกกำลังกายก่อนนะคะได้วอร์มก่อน
ต้องมา warm up ร่างกายก่อนนะคะ
เพื่อให้กล้ามเนื้อมีความพร้อมที่จะเล่นเกมค่ะ
มีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะเนาะวันนี้คุณครูออจะพาคุณครูอิ๋วออกกำลังกายอะไรคะ
ก็หนึ่งเลยนะคะเด็กๆจะต้องหมุนไหล่นะคะจับไหล่หมุนไหล่
เด็ก
10 ครั้ง
จับไหล่ค่ะลูก
พร้อมนะพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะอันนี้นิดจับเอวแยกขาออก จะบริหารเอวแล้วนะ10 ครั้งนะพร้อมกัน
เอาหมุนเอวค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปนะคะท่าต่อไปสลัดข้อมือข้อเท้านะพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปจับเข่า พร้อมนับ
1โยกนะคะเด็กๆ2 3 4 5 6 7 8 9 10
แค่นี้แหละค่ะ
โอ้พอได้หายใจ
จะต้องวอร์มก่อนนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความพร้อม
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้กิจกรรมกลางแจ้งของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการโยนบอลลง
ตะกร้านะคะวันนี้จะพาเด็กๆเล่นเกมโยนบอลลงตะกร้า
ที่บ้านของเด็กๆก็คงจะมีลูกฟุตบอลอยู่เนาะ
มีตะกร้ามีลูกฟุตบอลอยู่นะคะ การเล่นเกมนี้เขาจะเล่นยังไงคะ
การเล่นเกมนี้จะต้องมีลูกฟุตบอล
มีตะกร้านะคะวางตะกร้าไว้ห่างจากจุดเริ่มประมาณ1 เมตรนะคะ1 เมตรหรือ2 เมตรนะคะ
ดีกว่าคุณอิ๋ว
โอเคเอาตะกร้าไปไว้ด้านนู้นนะคะ แล้วก็มีลูกบอลคนละ3 ลูกนะคะ เด็กๆมีลูกบอลคนละ3 ลูก
แล้วก็จะมีเส้น
เนาะนี่จุดเริ่มเลยนะคะจุดเริ่ม
แล้วก็จะโยนลงตะกร้าว่าเราจะได้กี่ลูกแล้วก็ค่อยไปนับ
ใครโยนได้เยอะที่สุดก็จะได้คะแนนเยอะเป็นผู้ชนะนะคะแต่ถ้าโยนไม่ลงเลยก็จะ แพ้ไม่ได้คะแนนเลยนะคะเด็กๆมาดูนะเด็กๆก็สามารถไปทำที่บ้านนะคะดูนะว่าคุณให้กำลังใจคุณครูอิ๋วด้วยว่าคุณครูอิ๋วจะโยนลงกี่ลูกนะคะ ครูอิ๋วเริ่มก่อนนะคะ หนึ่งเอาละไม่ลงแล้วเด็กๆคุณครูอิ๋วทำไม่ลงแล้วสอง
ไม่ลง
โอ้ย
ลูกสุดท้ายค่ะ
สามเย้คุณอิ๋วได้หนึ่งลูกมาดูคุณครูอ้อนะคะ
ทีนี้มาดูครูอ้อนะคะ
มาลุ้นคุณครูอ้อกัน
เดิมนะคะ เริ่มเลยนะคะ
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว โอ้ คุณครูอ้อลงแล้ว
ลงลูกหนึ่ง เหลือหนึ่งลูก
นี่ คุณครูอ้อได้เยอะกว่าคุณครูอิ๋วนะคะ
อันนี้เราก็จะฝึกความแม่นยำของเราด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เนาะก็เป็นการเล่นเกมโยนบอลลงตะกร้านะคะเราก็สามารถเล่นได้นะคะ
เวลา
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเยอะๆนะคะ
อาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะก็จะได้ผลัดกันเล่นก็จะเพิ่มความสนุกสนานนะคะ
นอกจากสนุกสนานแล้วยังให้ความอบอุ่นกับร่างกายแข็งแรงด้วย
นะคะฝึกความสามัคคีฝึกความมีน้ำใจแบ่งปันกันนะคะ เนาะ สำหรับเกมวันนี้นะคะก็เป็นไงคะคุณครูอ้อ
สนุกสนาน
สนุกสนานนะคะหมดเวลาในการเล่นแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะคุณครูอิ๋วกับคุณครูอ้อก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะเด็กๆก็สามารถไปเล่นที่บ้านได้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ